นี่เป็น ภายในวัดเชตวัน มหาวิหารก็มีพื้นที่ ร่มรื่นที่ ภายในวัดเชตวัน อากาศเย็นวันนี้ สิบเอ็ดองศา อาทิตย์ก็เริ่มจะ มาแล้วเดี๋ยวจะได้นานเท่าไหร่ไม่ทราบ นี่เป็นอรหันต์แปดทิศ แปดทิศ ออฟฟิศการทำงานของพระพุทธเจ้าดี ภายในวัดเชตวัน ที่เย็นสบาย อันนี้อรหันต์แปดทิศครับ ที่เราสวดสัมพุทโธที่ประมังเสโทนะฮะ นิสิโนขปวัมปติโมคลาโนจะอุทาเนอิสาเนขวัมปติฮะ คือพระพุทธเจ้านั่งตรงกลาง อัญญาโกณทัญญะ อะไรโมคคลานะสารีบุตรขวัมปติ มีแปดแปดองค์ แปดองค์ อ่านแปดทิศ แปดทิศ
อาจารย์ครับจุดบูชากันเหรอครับ
อ่า ได้ได้ให้ปู
ให้หลวงปู่ก่อนเลยครับ
ให้ปู จุดเลยจุดเลยจุดเลยให้ปูจุด เนี่ยพระพุทธเจ้าตรงนี้ตรงกลางนี่ เนี่ยอัญญาโกณทัญญะ อรหันต์แปดทิศ
อาจารย์ครับพระพุทธเจ้าคือตรงนี้ใช่ไหมครับ
นี่นี่ตรงนี้ตรงยืน
อันนี้เหรอครับ
ไม่ตรงนั้นแหละตรงนั้น
อันนี้นะครับ
ในวัดเชตวันก็ร่มรื่นสวยงาม